สวัสดีครับ อ่า วันนี้นะครับ วันนี้ครูบีมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้ไหมนะครับ มาสอนเกี่ยวกับเรื่องนะครับ มาสอนเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยนะครับ ซึ่งมีดังนี้เลยนะครับ ก็คืออย่างนี้มาเรียนสังคมและวัฒนธรรมไทยกันนะครับ อ่า ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ ครูจะให้นักเรียนสรุปมานะครับ เพราะว่ามันใกล้จะสอบแล้วนะครับ ก็คือมันจะเป็นวันนี้นะครับ แต่ว่านะครับ สังคมและวัฒนธรรมนะครับ และวัฒนธรรม นั้นไม่ได้หยุดนะครับ ฟังอยู่กับที่เนาะมันจะเป็นประมาณนี้โอเคไหมครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า แต่เปลี่ยนแปลงไทยเนี่ยนะครับ ภูมิปัญญาไทยนะครับ ลักษณะการกินการเอ่อประเมิน การประเมินการปกครองไอ้นี่แหละนะครับ การปกครองการสมัยอยุธยานะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ <coughs> ที่ครูจะให้ที่ครูบีมจะให้ทุกคนให้ดูตรงนี้นะครับอ่ะที่ครูบีมจะให้ดูตรงนี้นะครับ ก็คือวันคริสต์มาสแล้วก็วันขอบคุณนะครับ วันขอบคุณก็พระเจ้าวันคริสตศาสนา วันในคริสตศาสนานะ วันดีปราววลีนะครับ วันนาวราตรีนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคไหม ซึ่งมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคไหม ก็เกี่ยวกับวรรณนิยายนะครับ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ อ่ะแต่ว่าที่ครูจะให้นักเรียนเนี่ยสรุปกันนะครับก็คือนะครับ ให้สรุปกันเนี่ยก็คือใช้ทั้งหมดดังนี้นะครับ ใช้ทั้งหมดทางนี้นะ เพราะหลากหลากเง่านะหลากเง่าของวัฒวัฒนธรรมไทยเนี่ยนะวัฒนธรรมไทยได้สร้างและสังคมให้ตกลงของกับสังคมไทยมาสมาชิกในยุคปัจจุบันนะครับ เนี่ยก็คือมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ ซึ่งแต่ว่ามันจะดีอยู่นะ แต่ว่า แต่ว่าจึงได้นำสิ่งประดิษฐ์นะครับ คิดค้นนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคไหม โอเคนะ ก็คือ ในการทดแทนใช้ในการทดแทนนะครับ อย่างเช่นใช้ในการสิ่งของนะครับ ในการอนุรักษ์ป่า นะป่าป่ามะม่วงนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ โอเคไหม อ่า แล้วก็หากมีความจำเป็นก็มาติดต่อการอนุรักษ์ได้นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ วันคริสต์มาสวัน ขอบคุณวันในคริสตศาสนานะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเค เราไปสรุปกันนะครับ